โอ้โห
ใบเตย
น้ำโมทำสบู่นี่อลังการมากเลยนะ นี่
จะมีส่วนประกอบนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำแก่นฝางนะคะ
โอ้
อันนี้จะเป็นใบเตยค่ะ อันนี้น้ำอัญชันนะคะ ส่วนนี้เป็นแครอทนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากาแฟนะคะ
กาแฟ
กาแฟ
เป็นกากกาแฟเอาไว้เผื่อแบบอยากจะใส่เป็นลูกเล่นให้สครับผิวได้นะคะ
แล้วก็
หนูก็อยากใส่อันนี้ด้วย
แล้วก็จะมีการแต่งกลิ่นได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือรอกลีเซอรีนมาต้มก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอากลีเซอรีนมาต้มนะ
ค่ะ ตัดคลิปแค่นี้ก่อนก็จะเป็นบล็อกสบู่นะคะก็จะมีหลายๆลูก
และอันนี้คืออะไร
แต่งอันนั้นก็ น่าจะมาเคี่ยวไม่รู้ยังไม่รู้ค่ะ อันนี้ของเราแค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วอันนี้ก็คือโมนไว้ทำ สบู่นะเดี๋ยวเรารอกลีเซอรีน
อันนี้สำหรับใครสนใจกิจกรรมของที่นี่เขาก็มีบริการอยู่ที่ 230 บาท
โอเค230นะ
นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
โอเค
สบู่เขาก็ให้เราเอากลับไป
โอ้สบู่กลับไปใช้ได้ด้วย
ดูผลงานใช่ค่ะ ไปดูผลงานที่บ้านนะคะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไปใช้กันเลยนะ
โอเค
เอาไปใช้
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปใช้กันตอน
งั้นเดี๋ยวตัด
แต่มันอันเล็กนะแต่มันถูไม่ได้มันคือเยลลี่
อาบน้ำ อุ้ยถูได้สิลูก
มัน เหมือนเยลลี่อะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเราตัดจบแค่นี้ก่อนนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราอุปกรณ์มาครบ
ทำแล้วเดี๋ยวมันจะร่วง
ได้ได้ค่ะ
ละลายกลีเซอรีนแล้วนะทุกคนฮัลโหลฮัลโหล เรียบร้อยก็จะค่อยๆต้มนะ
ค่ะ กลีเซอรีน
แล้วเดี๋ยวให้หนูให้น้องผสมสีรอได้เลยนะคะ
ได้
เดี๋ยวนะโมจะผสมสี
อันนี้คือสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีแก่นฝางใบเตยอัญชัน
รอนะทุกคน
แครอทแล้วก็กากกาแฟนะคะ
อันค่ะน้ำโมอยากเอาสีไหนคะ
หนึ่งถ้วยต่อถ้าสีเดียวใช้หนึ่งช้อนนะคะถ้าผสมสีใช้ครึ่งช้อนค่ะ
อันชันนะคะ เอาอันชันนะคะแม่
อ๋อผสมสีใช้ครึ่งช้อนค่ะ
อันชัน
อัญชันมา
เอาทานสีอะไรลูก
ลูกมาผสมกัน
ไปผสมนั่งเก้าอี้ตัวนึง
มายืนได้ลูกแม่ต่อตัวให้ได้ง่ายๆได้เคลื่อนย้ายตัวง่ายๆแม่ต่อให้ โอเคค่ะน้ำโมหยิบเลย
เลย
น้ำโมถ้าเอาสองสีรวมกันน้ำโมตักแค่ครึ่งช้อนแต่ถ้าเอาสีเดียวตักช้อนเดียวค่ะอันนี้คือถ้วยละชุดใช่ไหมคะ ทำถ้วยละอันลูก
ใช่ ใช่
ยังไม่ได้ใส่อันนี้ลูกอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้จะเอาใส่กับอันไหนป่ะหรือว่าใช้อันเดียวโดดๆเลย เอาอันเดียวโดดๆเลยก็เอาอันเดียวโดดๆเลยคือหนึ่งใช่ไหมคะเอ๊ะสอง ใช่ไหมคะ
ถ้าสีเดียวก็ช้อนเดียวค่ะเพราะ
ช้อนเดียว
เดี๋ยวต้องผสม
ช้อนเดียวก่อนลูกอันนี้เดี๋ยวเราทำอย่างละช้อนก่อน
น้ำหอมแล้วก็
อ่ะค่ะแล้วก็จะผสมมะจะผสมมะ ผสมมะผสมเอาอะไรกับอะไรคะผสมอะไรชี้ก่อนเดี๋ยวแม่หยิบให้อันไหนผสมกับอันไหนคะ อันไหนนะอันนี้กับอะไรคะ อันนี้กับอะไรคะ
กาแฟ
เลือกฮะเอากาแฟได้ใช่ไหมคะ
ถ้ากาแฟใช้เป็น ตัวเดียวเลยค่ะเพราะถ้าผสมสีมันก็ไม่เห็นสีเลย
อ๋อกาแฟก็คือใช้หนึ่งช้อนเลยลูก
ใช่ค่ะ
กาแฟหนึ่งถ้วยต่างหาก อ่า กาแฟหนึ่งถ้วยต่างหาก นะคะ ค่ะ นี่แต่งกลิ่นอันนี้หนูเอาสีไหนคะลูก เอาสีไหนบ้าง เขียวกับอะไรคะหรือว่าเขียวเพียวๆเขียวกับอะไรเอ่ย เขียวกับอะไร
ชมพู
เขียวกับแก่นฝางก็อย่างละครึ่งนะคะ รวมกัน
กวนกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นสีเขียวมะนาว อ่ะค่ะไหนต้องทำสีไหนอีกเอาสีเพียวๆไหมสีเพียวได้ตักเองคนเดียวหนึ่งชิ้นอ่ะตักสีแดงหนึ่งช้อนเลยลูกตักมาหนึ่งช้อนลูก นี่ก็ตักไปแล้วค่ะ ยืนได้นะลูก
ไม่อยากกิน
อ่ะค่ะหนึ่งช้อนลูกหนึ่งช้อนเต็มเต็มเลยลูก เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยงั้นตักอีกทีนึงตักอีกทีนึง โอเคพอค่ะ แต่งกลิ่นนะคะ ไหนมองเอาสีไหนสีไหนอีก เอาสีส้ม สีส้มอันเดียวเลยเหรอลูก ค่ะสีส้ม ตักมาหนึ่งช้อนค่ะคนก่อนนะคะ พ่อเออัดคลิปอยู่ป่ะ
คลิปอยู่ อัดคลิปทุกขั้นตอน
อีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่ง พอค่ะโอเคค่ะพอก่อนค่ะ โอเคค่ะอันไหนอีกไหมคะ เอาไหนผสมอันไหนไหม อันไหนผสมอันไหนไหมคะ อันไหนผสมกันไหมเอาสีไหนผสมกันไหนบ้าง อันไหนชี้ กาแฟทำไปแล้วลูกอันเดียวเพียวๆแล้วลูกอันนี้เลือกเอาเอาไหนผสมกันไหนดี
อืม
เมื่อกี้เราอันนี้กันนี้ผสมอันนี้ไปแล้วน้ำมันจะเอาอันไหนผสมอันไหนอีก
อันชัน
อัญชันกับอะไรคะหยิบเลยลูกเอาอัญชันตักเลยลูกยืนได้ยืนได้ยืนเลย ครึ่งนึงอ่ะโอเคใส่นี้ใส่นี้นี่ โอเคแล้วก็อะไรคะอันนึง แล้วก็ไหนคะ เอาไหนอันนึงดีคะใส่กับอัญชันเอาสีไหนใส่ดี สีส้มมาค่ะตักเลยค่ะครึ่งเดียวลูกครึ่งเดียวค่ะโอเคใส่เลยลูก อันนี้ <laughs> เกือบลงถ้วยโอเคอะค่ะวางเลยค่ะ นี่ เอ๊ะออกมาเป็นม่วงเลยนะโม
อันนี้ระหว่าง อันนี้ระหว่างรอกลีเซอรีนละลายนะคะเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีใส่แป้นพิมพ์ค่ะ คือถ้า อันนี้ถ้าพี่ตักใส่แล้วต้องรีบคนนะคะเพราะมันจะจับตัวไวมาก
อ่าค่ะ
คนประมาณ2-3ทีแล้วก็ใส่ แป้นพิมพ์ได้เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็รอเซตตัวประมาณ15นาทีถึง 20 นาที
โอเคค่ะ อ่ะค่ะไหนอีกคะลูก
ตอนนี้ก็แล้ว
ชมพู
กับอะไรคะอ่ะทำเองสิลูก
เขียว
อ่ะค่ะขยับมาครึ่งค่ะ
เอาแล้ว
ไหนมาใส่ไหนคะใส่ยัง
เอาหนูเอาอันใหญ่
อ่าเทเลย ไม่พอลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มอีกอันหนึ่งให้เป็นสองชั้นเรามาลองดูแล้วมันได้ไหมไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องลอง
ก็ไม่รู้
มันได้อยู่แล้วล่ะมันเป็นสองสี นะอันไหนไม่พอเราก็ทำเป็นสองสี นะโอเค อันนี้คือใส่แล้วเราก็ผสมสีแม่แก้วขอดูนะ
อันนี้สีส้ม
สีส้มนะทุกคน ส้ม
อ่ะลูกตักเลย
นี่พี่เขาต้องคอยคนๆยกๆนะ
ใช่ค่ะ
สีส้มไม่จะใส่แครอท
อ้าว
ไม่งั้นมันแข็ง
สีส้มหนูใส่อันนี้
อ่ะค่ะใส่เติมให้เต็มลูก
อ่ะ
ไม่ใส่กระต่าย
พ่อคอยฉีดพ่น
อ๋อแม่ยกสูงไปใช่ไหม ได้ยังได้ยัง เต็มยัง เต็มยัง
ให้หนูใช่ไหม
โอเคค่ะอันไหนดีคะ
เติมกระต่ายไปโอเค
นี่หัวใจเล็กหัวใจเล็ก
เอาแล้วครับนะโมเริ่มจะสนุกแล้วนะ ยอด
ถ้าหมดแล้วก็ไม่ต้องเป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะใช่ค่ะหมดแล้วไม่ต้องเป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็
โอเค
เอาอันใหม่
น้อยก็ไม่ต้องเป็นไร
ลูกอะไรไม่รู้ไม่มีใครเล่นมันเลยแม่ลองเล่นหน่อย
จัดไป เอาแล้ว
มันได้อีกประมาณ3ถ้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ด้วยของหนู
อ้าวเรายังเหลืออีก2ถ้วยนะทุกคน
เอาพ่อเอ็มผสมสีหน่อย รอระหว่างรอ
สีไหน
อ่ะเรามาสครับกันบ้างดีกว่า นี่นะโมเรามาสกาแฟ ว้า
สีแดงกับสีเขียวจะเป็นสีเหลือง
ว
สีดำอ่ะ
ใช่ไหม
มันคือสครับลูกอ่ะเร็วหนูหยอดเลย
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าสีเหลืองเป็นสีแท้ แดงแดงเป็นสีส้มมีแล้ว
ว้ายดำเลย
เขียวกับน้ำเงินเป็นสีม่วงปะ
อืม
เอาไปเถอะลีลา เดี๋ยวพ่อเอ
สีอะไรอ่ะเอาสีแดงเลยนี่
นะโมเราลืมทำดาวเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำดาวบ้างนะ
ใส่2ช้อน3ช้อนเลย อยากได้แดงเข้มแต่ว่าน่าจะไม่เข้ม
อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วลูก ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราเอาอันอื่นมาช่วยใส่กาแฟใหม่
อันนี้เลย จัดไป
เขาให้ใส่อย่างละช้อนตายละ
จัดเข้มพี่เอาสีแดงเข้ม3ช้อน เหลือเขาก็ทิ้ง
มันจะเป็นไงคะ
หนูเอาสอง
เหลือเขา
มันน่าจะเหลวเดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะ
มันจะเหลว
มันก็ชมพูไง
มันเหลว
เหลวอะไร
เนี่ยมันเหลวเห็นไหม
ไม่เหลวหรอก
เดี๋ยวนะ
แค่แห้งแค่จับตัวเป็นก้อนช้า เอาเดี๋ยวแป๊บนึงขอฉีดพ่นก่อน
อ่ะค่ะเอาตักใส่หัวใจสิครับกาแฟเพิ่มไปลูกมันได้หมดไวๆ
เพื่อที่ เอาเลยนี่กระต่ายกระต่ายเพราะอยากได้กระต่าย กระต่ายสีชมพู
เต็มเลยอ่ะ
กระต่ายให้พ่อหน่อยกระต่ายให้3ตัวเดี๋ยววันนี้พ่อจะอาบ3รอบเลย
เป็นไงคะ
เดี๋ยวยังมีอีกยังมีอีก
อันนี้มาอีกข้างหนึ่งค่ะ
นี่เลยอันชัน
นี่ไงสีเหลืออยู่เนี่ยที่ทำแล้วอ่ะ
ไหน
นี่ไงทำไว้อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันเหลวเนี่ยมันเหลวอยู่ นะ
มา พ่อเอทำบ้างอันนี้ของพ่อเอ พ่อเอมืออาชีพนะ หยอดเลย
ขอนี้หน่อย
เต็มโมน
ค่ะอ๋อ
ขอนี้หน่อย ขอนี้หน่อย
ไหน มีอันไหนไม่เต็มมั่ง ดาว เรียบร้อยครบ
ของหนูกาแฟ อันนี้ค่ะพ่อเอ
เต็มแล้วลูก
เต็มแล้วลูก
หมดแล้วลูก
อันนี้เดี๋ยวรอเซ็ตตัวนะคะ
ค่ะ
รอเซ็ตตัว
เป็นการทำสบู่ที่สนุกมากเลยลูกดูดิ
อ่ะ นี่นะเดี๋ยวมาดูผลงานนี่
แล้วอันนี้มันทำไมไม่ทำอะคะ
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว
กลีหมดแล้วเนี่ยพ่อเอไม่ทันมองว่าผสมไปแล้วเสียดาย
นี่
อยากเอาอีก
หมดแล้วค่ะ
นี่นะสบู่
อยาก
เดี๋ยวเรามาดูตอน แห้งแล้วเราแกะออกมาจากโมนโอเค
จะหัวใจ
แกะหัวใจอ่ะแกะขึ้นเลย มาแกะแม่แก้วช่วยแกะหน่อยเร็ว
ลมแรงกว่าเมื่อวานนี้อีก
หนาวเลย
นี่
นี่
นั่นแหละให้คุณแม่แกะ
เนี่ยค่ะปิ้นออกมา
ฮะ
กดน้ำมันกด
น้ำโมคว่ำลงเลย
น้ำมันกดนี้
แม่แก้วค่ะเอา
ครัวของครัวคะเดี๋ยวครัวเตรียมอาหารของ
อ่ะ เอาไหน
เป็นอยู่แล้ว
เก่งมากคว่ำใส่จานอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอานี่สบู่น้ำโม นี่นะทุกคน
นี่มีสอง โอเค
เป็นไงสีแดงสดของพ่อเห็นไหม3ช้อน
โอเค หมดแล้วเดี๋ยวตรงกลางสองอัน
ยัง ตรงกลางพลิกมาดูดิลูกพลิกมาดูข้างหน้าอ่ะตรงนั้น
อันนี้หลุมนี้สองหลุมนี่ อันนี้หรอความหงายน้องมาดูค่ะ
อ่ะแล้วก็เล็งแล้วก็กด งัดออกมาเลย
กดตรงกลาง
ตรงกลางเนี้ยยากหน่อยมือเด็กเขาเล็กไง นิ้วโป้งมันไม่ถึง
เฮ้
โอ้ยอันนี้สองสี
อุ้ยมีกาแฟด้วย
สองสีทูโทนนะ มารูปหัวใจ เอาเลย
หนูทำสองอันเลย
หัวใจต้องใช้สองมือเพราะว่าตัวใหญ่ไง
นี่
อ๋อสองอันพร้อมกันเลยโอ้โห Amazing
มือหนูใหญ่
มือหนูใหญ่ด้วยเหรอ
เด็ก
หมดแล้ว
ก่อน เฮ้ย หัวใจอันใหญ่
หัวใจกาแฟเนี่ย เอาพยายามเลยลูกโอ้โห สองสีไหนชูให้กล้องดูหน่อยดิ
คือสบู่ล้างมือ
โอ้โหสามสีเลยอันนี้
เปียก
เอามา
ปากเบี้ยวเลยลูก
เก่งปากเบี้ยวเลยลูก สีเหลืองทูโทน
มีเยอะเลยสิ
อันนี้สีเหลืองพ่อขอได้ดูหน่อยดินี่
ไปหมดลงมา
ไป เอาซ้อนกันเลย
สองกันก็ได้ โอ้สองกันสามก้อนเลย สี่ก้อนเลยโอเคเอามาต่อกระต่ายละสุดท้ายแล้วเร็วลูก
ยังเหลืออีกก้อนหนึ่งในแผ่นจ้ะ
หมดหรือยังลูก ดูดิเอ้ายังเหลือสองก้อนเลย จัดเลย
โบ
เบาๆลูกจะหักอ่ะดมใหม่ดมใหม่ดมแต่ละก้อนสิหอมไหม
หอมมาก ก้อนหนึ่ง
ดูสิแม่มองไม่เห็นเลยไหนก็ได้สองนิ้วช่วยดูแขนมา
ไหนสบู่ของ nmo
ไหนพลิกมา โอ้โหสีดำสีดำ
โอเค
กระต่ายตัวดำปีเลยใช่ไหม
ดูบรรยากาศนะครับทำสบู่ โอเค นี่คือสบู่ของnmoที่ทำเสร็จแล้ว
มันดำอ่ะ
ไหนดมดิหอมไหม หอมไหมกระต่าย
บายดมจาก
เอาเริ่มดมจากโมนเลยเพราะว่ากลิ่นเดียวกันหมดนะ
ไหว
โอเค
เฮ้ยหูกระต่ายค่ะ
เป็นโมหูหักหรือเปล่า
ไหน
มันเป็นโมหูหักอยู่แล
หูไม่เต็มเป้ล่าไม่เป็นไร
ว
เอามา โอ้หอมนะเนี่ยกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนสบู่ในห้องเลยเนาะกลิ่นอะเนาะ
เหรอ
ใช่ไหมแม่แก้วดมดิ ใช่ไหม
ใช่
กลิ่นเดียวกับสบู่ในห้องเลยหอมมาก
ไหว อ๋อ หูไม่หัก
ดีมากหนูต้องระวังหูนะ
หูไม่หักหนูเมื่อกี้เป็นโมรุ่นหูงอ
เลย อ๋อหูงอเหรอ โอ้มีกระต่ายดำด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จเราไม่ได้เอากลับมา
เดี๋ยวเราไปใส่ใหม่กันนะ
เดี๋ยวเราไปเอาไปอาบน้ำไง
เดี๋ยวเราใส่ ไม่ใช่ทำกันใหม่กันเถอะ
ฮะใส่ใหม่จบคลิปก่อนลูก
ไม่ นะโม
โอ้โห
ใส่ไม่ได้แล้วน้องหัก
ใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
นี่นะโมนะโมนะโมไหนลองโชว์ก่อนโชว์ผลงาน
โชว์ผลงาน
ไหนหยิบโชว์ผล
หอมไหมคะ หอมจบคลิปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
มีฟองเลย
เอามีฟองเลยเหรอ โอเค
ถ้าชอบใจคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จบ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ
เก่งมากลูก